สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมสวนเล็กๆน่ารักครับ เจ้าของบ้านเขากำลังคิดอะไร ว่าจะทำยังไงดีครับผมกำลังคุยกันอยู่ ว่าจะ ตัดแต่งยังไงทำยังไงให้มันดูดี เดี๋ยวคุยกันสักพักหนึ่งคงรู้เรื่องครับผม กำลังปรึกษากันอยู่ครับ ขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมปิดเสียงเขาไว้ เพราะเสียง ข้างนอกดังมาก ก็เลยใช้พากย์เสียงเข้าไปครับผม ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ครับว่าจะทำแบบไหนดี สวนเล็กๆน่ารักครับผม เจ้าของบ้านท่านเป็นตำรวจครับ อยู่ที่เมืองสุรินทร์ เป็นสวนเล็กๆน่ารัก ข้างๆบ้าน เป็นมุมกาแฟอย่างดีเลยครับผมเนี่ย ชอบครับ กำลังปรึกษากันอยู่ สงสัยตกลงกันแล้วครับ ใส่ต้องตัดหญ้า น่าจะตัดหญ้าอย่างเดียวครับผม ตัดหญ้าออกนิดหน่อย เพราะเมื่อกี้ปลูกต้นไม้ริมรั้วข้างนอกไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ จะให้ดูเฉพาะสวนข้างในนิดหน่อยเองครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยครับผม คิดว่า ฝนน่าจะยังไม่ตก แต่มืดมาแล้ว <laughs> ทำงานแข่งกับฝนตลอดเลยครับช่วงนี้ มืดมาแล้ว จะทันไหมเนี่ย แต่นิดเดียวเอง น่าจะเสร็จทันครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ช่วงนี้งานหายากครับ ทำงานแข่งกับฝนตลอด วันไหนมีงานก็ฝนตก ทำไม่ได้ สู้ต่อไปครับผม ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด งานเล็กงานน้อยรับหมดครับผม ดีกว่าไม่มีงานทำ <laughs> ยิ้มใหญ่เลย ยิ้มใหญ่เลย <laughs> ผมปิดเสียงเครื่องตัดหญ้าไว้นะครับ เสียงจะดังมาก ไม่รู้จะ ถ่ายเสร็จทันหรือเปล่ากลัวฝนจะมาก่อน ถ้าอยู่ๆภาพ ดับไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม กลัวว่าฝนจะมาก่อน ใกล้เสร็จแล้ว โอเคนะครับผม นี่ภาพนิ่งให้ดู ก็เสร็จด้วยดีครับผม กำลังเก็บกวาดกันอยู่ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ทีมงานหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินครับ